Let's go.
สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับกับ ByTriGoPass นะฮะ ซึ่งวันนี้เราก็จะอยู่เกม MLG Flappy Bird สี่สองศูนย์ นั่นเอง ก็เป็น Flappy Bird เวอร์ชันดัดแปลงนะครับ ก็ไอ้ไอ้นี่มันเต้นอะไรของมันเนี่ยก็ช่างมันเถอะครับ โอเค เหมือน Flappy Bird ที่เราเคยเล่นกัน เออไม่ไม่ มันไม่เหมือนแล้วครับ <laughs> ก็คล้ายๆที่เราเคยเล่นกันนะฮะ แต่ผมว่ามันน่าจะยากกว่า อ่ะ ผมนี่เล่นใน iPhone
Damn, son.
แต้มไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ <laughs> แต่เล่นในนี้รู้สึกว่า
No one has ever done that.
โอ๊ยอุปสรรคมัน
No one has ever.
มันอะไรมันก็เนี่ยเอาโอ้ยไม่ถูกโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นโอ้โห ตึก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 ชักกระตุก อ๋อไม่ใช่ละ อ่า
Damn, son.
ให้ตายเถอะ
Damn, son.
ขอขอขอเกินสิบก่อนได้ไหม
No one has ever Damn, son.
ไอ้นก
Damn, son.
โอ้โห มึงดับสเต็ปแล้วเนี่ย โอ้โหมันมากครับ อืมไอ้นี่ก็ยังเต้นเหมือนเดิมนะครับ อืม
Damn, son.
แม่งเอ้ย
Damn, son.
ไม่รู้จะอะไรมาสันทยายกับเกมนี้จริงๆ วู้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  มันอะไรเนี่ย เป็นเอ่อคล้ายๆกับมาเฟียดูดบุหรี่นะครับ โอ้โหตรงนี้นะครับ What the what what the what the what โอ้โหอารมณ์ร่วมมาเลยครับ ห้าสิบแล้วโอ้โหผมภูมิใจมากเลยผมจะพิสูจน์ให้คนดูครับว่าผมเนี่ยผ่านไปได้
Damn, son.
เอ้ยตายเหอะ ว่าภาคธรรมดามันก็เล่นยากแล้วนะมาเจอภาคนี้นี่
Damn, son.
อ๋อ
Damn, son.
ขึ้นข้างบนก็ไม่ได้ <laughs> ให้ตายเลย โอ้ย ตะโกนทำหอกเลย โอ้โหเพลงนี้นี่อยากจะบอกว่าตะวันตกมากครับ
Damn, son.
นกเวนเอ้ย โอ้โหโอ้โห ไม่กอดหาเลยนะ เฮ้ยผ่านมาได้ไงวะเมื่อกี้
Damn, son.
คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกับไอ้นกเวนนี่นะครับก็ก่อนจะลากันนี่ผมจะต้องถึงสิบแต้มโชว์ท่านผู้ชมอย่างแน่นอน เดี๋ยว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 ใจเย็น รู้เนี่ย โอ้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  โอ้โหเกินคาดครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ